ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับอ้ายยากบ่
ก็บ่ยากละแต่ นั่งเล่นอยู่นี่แหละอยู่ในบ้านนี่แห้ละ
โอ ครับรบกวนในเรื่องหัวตะว่างแหมหมู่บ้านใกล้ยากกำเนิดเกียรติแต่หมู่เพิ่น ครับไอ้
เออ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 อ่า
ครับเป็นไดฝันดีว่าอันเสียงวดเนี่ย
โอ้ยว่าคุณฝันดีโพดล่ะมันสิถูกบ่
โอ้ครับ
อันมันเป็นที่ได้ยินมันเป็นเลขเสียงเบิ่งอันนี้หามันแม่นเนาะ
ครับผม
เสียงเอาไปนะ
ครับ
เอออันเสียงกับความฝัน
ครับผม
คือเฮาเสียงมาทุกตัวเลย0ฮอด9เฮาเสียงมาทุกตัวมาละโตละโตเลย
โอ้เสียงศูนย์ฮอดเก้า
เออเสียงมาละตัวละตัวน่ะ
ครับผม
ถ้า อันเลขที่ออกตัวไหนให้ฝันว่าได้กินของเด้อแบบ
เอ
มันเลยฝันที่สองคืน
อ ครับผม ฝันสองคืนซ้อนเลย
ฝันที่สองคืนเออไม่ได้ฝันที่สองคืนได้1กับ9
ได้หนึ่งกับเก้า
แมน
อืม ฝันได้หนึ่งกับเก้าเดี๋ยวได้เด้อ
มือ เออได้ เออเออมือได้หนึ่งล่ะฝันว่าได้กินของได้กินบักทั่วต้มบักทั่วต้มข้าวบักทั่วมาให้ทั่วดิน
ครับผม หนึ่งกับเก้าฮะ
วันนี้ เออมือฝันเห็นเก้าอะฝันว่าได้กินบักพร้าว
ครับผม
เออบักพร้าวมันตกลงมาเออนกไปทับตัวเออนกไปทับตกลงมาจากต้นมันจะแตกเลยแกะกินน่ะนะ
ครับ
คือคิดว่าเลข จะมี1กับ9
ครับหนึ่งกับเก้า
แล้วจะจับคู่ให้เนาะ
ครับผม
จับคู่ FC ลองเบิ่งเพราะว่า มันเป็นเลขเสียงงวดแรกหามันถือ
ครับ
เฮ็ดคือเพิ่นลองเบิ่งหามันถือกันแล้วเรียกว่ามันสิเป็น09
09ครับผม
19
19ครับ
แล้วก็49ไปยิ้ม
49ครับ มั่นใจไว้นี่
เออแล้วเลข เออมั่นใจหลายซื้อหลายแล้วเด้
ครับวิ่งหนึ่งกับเก้าแม่นบ่ครับ
วิ่งให้วิ่งตัวเดียวซะเอา อย่าเขาจะเสียเงินหลายหานบ่ถือ
ครับผม
เดี๋ยวหนึ่งเก้า 1 2 กับ 14 15เขาจะเอาน้ำเดียวเยี่ยมหลักหนึ่งน่ะ
โอ้หนึ่ง โอ้หลักหนึ่งขึ้น12
ครับ
12 14
ครับ
15โอ้ครับผมอันนี้คือหลักหนึ่งเนาะ
เออแล้ว เดี๋ยวให้วิ่งเก้าเด้อคนมากหลาย
วิ่งเก้าโอ้มักหลายเก้าเนี่ย ครับ
เออซื้อพอสมควรแล้วได้หลายพอสมควรแล้วอันนี้
ครับโอ้คันผู้ใดบ่ทิม
เอาจับสามตัวให้เพิ่นไปอัลบั้มชุดพิเศษได้ยังยิ้ม
ชุดพิเศษเลยครับเนี่ยชุดปลดเหนียว
เอาสามตัวเนาะ
ครับผม
สุดบ่เปลี่ยนเงินหลายนะฮะมันถือ
ครับผม ครับผมครับผม
409
409ครับผม
แล้วก็ 419
419ครับผม
เออวิ่งแค่นี้แหละแขนบ่เอาเห็นแขนแล้วเนาะ
ปาดฉันได้ได้เนี่ย
วิ่งวิ่งเก้าเด้อยิ้มเด้อ
ครับวิ่งเก้าแต่ว่ากันหนึ่งแมันบ่ แต่ว่าเน้นเก้า
อืม
คือบางหนึ่งเห็นบ่ไอ้คือบางหนึ่งเจ็ด
เออนี่ก็ นี่ก็ตัดทีมโลดเพราะว่าหรือว่า
หนึ่งตัดจิ้มเลย
มันใจรักเก่าหลายกว่าหนึ่งที่ว่ามัน้สิมารับกันนั่นล่ะแต่นึกเก่ามารับกันได้เด้งวดเนี่ย
โอ ครับผม ละล้านเปอร์เซ็นต์บ่งวดเนี่ย
ล้านเปอร์เซ็นต์คือกันเพราะว่ามักเนาะว่ามันคักเติบละซื้อพอสมควรแล้วได้ยิ้มซื้อ
ครับ ครับ คันผู้ใดบ่ทิม
หลายเติบเลยั
ค นผู้ใดติดเก้าคือนอนถ่ากินได้เลยถ่ารับเงินเลยติ
เนี่ยคิดว่า มันมีแหละคิดว่าเก่าสิอยู่บนความบ่ได้ว่า
เก้าคิดว่าเก้าสิอยู่บนได้เนาะ
แม่นคิดว่าจะได้กะ
ครับ
คือแล้วล่ะ FC เอ้ยผมฝันเด้อฝันเด้อ
ครับเอาย้ำความ
ผมเสียงเบิ่งเสียงเบิ่งนั่นเห็นใครชื่อเขาเจ้าว่า แต่ว่า10กว่ามื้อ10มื้อเนาะศูนย์ฮอดเก้า
ครับผม
มันฝันว่าได้กินของสองมื้อนะ
โอ้ฝันสวยสองมือซ้อนได้กินของสองมือซ้อนแม่นบ่ ครับ
บ่ก็หนึ่งกับเก้าล่ะเดี๋ยวมันมีเท่านั้น
แต่ว่ามี FC ทักมาหายิ้มอยู่เด้บอกว่าอันถามเสี่ยจวนให้แหน่ถามปู่ให้แหน่ว่าสิได้ไปอันคันอยากใช้หนี้ไปเอาอยู่บ้านเลขที่เสี่ยจวนบ่ว่าซั่นว่าอยู่บ้านเสี่ยจวนบ่ว่าซั่นว่า
แม่นแม่นแม่นคือ กันกับงวดนั้น90งวดนั้นล่ะมันออก90ที่ได้5ล้านน่ะนะ
ครับอันบ้านเลขที่ตัวใดก่อนครับเสี่ย
90/2 หมู่5
9 เออ90เด้เนาะบ้านเลขที่เนาะ90
แม่น
ครับผม ฝนตกบ่อยู่บ้านน้องเล็กนี่
แล้ววันนี้ คิดว่าจะเป็น09เพราะว่า09กับ19ล่ะเพราะว่า
โอ้ ครับ
แต่ FC เขาจะถามหลายเลยฝากบอกให้
โอ้
แฟนๆนั่นแน่
ครับสิลงคลิปด่วนให้เลยครับ
ลงในเพื่อนน้ำแรงเพราะว่าข้าเขาอยากได้อยากข้าเขาหยิบ สลากขั้นเลยสินะ
ครับผมครับผมว่าที่โทรหาแต่เมื่อคืนนี่แหละบัดยากนำมันเจนยายแตงโมก็เลย ครับบ่ได้ถ้าโทรหามันก็เดึกแล้ว
ดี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  ฝากบอก FC เด้อถือคลิปมาว่ากันเนาะยิ้มเนาะ
ครับมันก็มี
เพราะว่ามันความฝันนี่
เขาไม่หลุดครับผมงวดนี้คิดว่าสิจังๆอยู่แล้วมันตรงกันเนี่ย ครับผม
จังจังละ
ครับผม
เอา อวยพร FC เนาะ
ครับอวยพร FC ครับ
อายุวัณโณสุขังพลังร่ำรวยรวยเด้อ FC เด้อ
ครับสาธุสาธุครับสวัสดีครับไอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดี FC เนาะครับช่วงเช้าๆของวันที่1กันยายนพศ2568ครับผมแอดยิมเนาะครับ กา มาหอปูชีพขาวหอปูตานะครับเพื่อจัดดอกไม้ผลหมากหลากไม้นะครับลำถวายช่วงโค้งสุดท้ายนะครับมื้อนี้นะครับแอดยิมนะครับนำเสนอครับตัวเลขของเสี่ยจวนครับกา เพราะว่าไฮซ่ากกราบขอโทษขออภัยนะครับเสี่ยจวนเพิ่นย่านบ่ได้ว่าซั่นว่าย่านหาซื้อบ่ได้เนาะครับงวดนี้งวดวันที่1กันยายนพศ2568เสี่ยจวนว่าอ้ายขอเอาเป็นมื้อสุดท้ายซะแอดยิ้มว่าซั่นว่าเสี่ยเพิ่นว่าขอเป็นมื้อสุดท้ายเพราะว่าเพิ่นหาซื้อยากเนาะครับเพราะว่าเพิ่นก็เล่นเงินล้านเนาะครับ สายวิ่งเงินล้านสายฝันเงินล้านเสี่ยจวนเนาะครับ ผู้ใดหยิบได้ซื้อได้ งวดนี้เนาะครับ คันติดตัวที่เสี่ยจวน เพิ่นไปเน้นให้มาครับนอนท่ารับตังเลยว่าท่านว่าครับผมสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอได้เลยนะครับเนาะครับสำหรับแนวทางของเสี่ยจวนนะครับแนวทางของเสี่ยจวนงวดวันที่1นะครับ1กันยายนครับของเสี่ยจวนงวดนี้นะครับ1กันยายนวิ่งนะครับวิ่ง1กับ9นะครับแต่ว่ามักเก่าหลายเลยครับเด้อเสี่ยจวนเพิ่นมักเก่าหลายผู้ใดติดเก่าครับฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเสี่ยจวนว่ามักกะตามคันบ่มักกะผ่านเนาะครับ ทั้งช่องเป็นแค่แนวทางเนาะครับการเสี่ยงโชคเนาะครับมันก็มีเขามีหลุดนะครับอันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยจวนครับเสี่ยจวนเพิ่นฝันดีเพิ่นฝันดีได้ละฝันสองคืนซ้อนว่าซั่นนี่คือสายฝันเงินล้านแล้วก็ตีแม่นพร้อมนะครับ สำหรับเสี่ยจวนวิ่งงวดนี้นะครับงวดวันที่1กันยายนวิ่ง1กับวิ่ง9แต่ว่ามักเก้าหลายกว่า1คืองวดที่ผ่านมาครับมัก7หลายกว่า3ตัด3ออกงวดนี้นะครับเสี่ยจวนมา1กับ9นะครับ สำหรับจับคู่ให้นะครับเสี่ยจวนจับ09จดไปได้ซีเด้อ09 19 49หลักเก่าเด้อครับเด้อแล้วก็หลัก1 12 14 15นะครับสำหรับ3ตัวที่เสี่ยจวนนะครับเพิ่น หยิบให้มาจัดให้มานะครับมี 409 419นะครับนี่เป็นแนวทางของเสี่ยจวนนะครับเด้อ409 419 3ตัวชุดปลดหนี้ว่าท่านเสี่ยจวนว่าเสี่ยจวนฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ครับชุดปลดหนี้นะครับ409 1419ครับอันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยจวนครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินใดได้เงินคิดทองใดทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการสำหรับของแม่คู่หอมหวนครับมา8มา8นะครับของแม่คู่นี่มา8กับมา3นะครับเด้อของแม่คู่นี่8กับ3ตัวเลขคำนวณนะครับของเสี่ยจวนมา9กับมา1แต่ว่าเน้นให้คือ9ตัวเดียวครับ1ตัดออกประสันว่าแต่ว่าก็เอามาติดเก่าคือเก่า1 9อาจจะมานำกันเนาะครับเนาะแต่ว่าผู้ใดสิไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับก็คือ19 09นะครับแล้วก็49ของเสี่ยจวนลักเก้าครับผมแล้วก็ ลัก10ลัก1กับ12 14 15ครับของเสี่ยจวนเนาะครับเนาะอันนี้เป็นของแม่คู่นะครับเด้ออันนี้ของเสี่ยจวนครับผม นี่เสี่ยจวนครับเสี่ยจวนวิ่ง1กับวิ่ง1กับ9แต่วันเน้น9นะครับวงกลมใบจับคู่ให้09 19 49 12 14 45 409 41 419นะครับโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆกับ แนวทางของเสี่ยจวนนะครับบ่ว่าจะเป็นของปู่ของเสี่ยจวนของแม่คู่นะครับก็ให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ ครับสายยิ้มสิฟ้าไปลงนะครับให้ FC นะครับให้ได้โชคได้มานำกันกับ สายวิ่งเงินล้านหรือว่าเลขฝันเงินล้านนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ